พูดถึงประโยชน์ของการอ่าน เพื่อนๆหรือผู้ปกครองหลายท่านคงจะนึกถึงแต่ตำราเรียน หนังสือเรียน หนังสือที่เกี่ยวกับความรู้ต่างๆ แต่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านจะรู้หรือไม่ว่าหนังสือการ์ตูนที่เด็กๆชอบอ่านนั้นก็มีประโยชน์ไม่น้อย ยิ่งหนังสือการ์ตูนยุคใหม่ยังสอดแทรกเนื้อหาสาระในหมวดของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ หรือกระทั่งภาษาจีน ในหมวดต่างๆอีกมากมาย ลงในหนังสือการ์ตูน ซึ่งวันนี้จะมายกตัวอย่างข้อดีของการอ่านหนังสือการ์ตูนกัน ก่อนจะไปดูข้อดีไปฟังประวัติการอ่านการ์ตูนก่อนนะคะ การ์ตูนที่หลายคนอ่านกันทุกวันนี้นั้น หากย้อนกลับไปก็คงจะเริ่มต้นที่ยุโรปประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ช่วงเรเนซองส์ ซึ่งการ์ตูนนั้นมีรากศัพท์มาจากภาษาอิตาเลียน คาโตเน่ ซึ่งแปลว่ากระดาษผืนใหญ่ และในสมัยนั้นก็ยังเป็นงานศิลปะแบบเฟรสโก เป็นภาพวาดพวกสีน้ำมัน โดยเฉพาะผลงานของลีโอนาร์โด ดาวินชี และราฟาเอลนั้นมีราคาสูงมาก จากนั้นการ์ตูนแต่ละชาติแต่ละพื้นที่ก็มีการพัฒนาแตกต่างกันไป จนเป็นสิ่งที่เราเห็นกันก็คือ มีการเดินเรื่องเป็นช่องสี่เหลี่ยม และมีการใส่คำพูดของตัวการ์ตูนแต่ละช่องด้วย หรือเรียกว่าคอมิก ต่อไปคือประวัติการอ่านการ์ตูนนะคะ นักวิชาการเห็นความสำคัญของการใช้การ์ตูนในการเรียนการสอน และการ์ตูนมีบทบาทในชีวิตประจำวัน จึงมีผู้คนสนใจศึกษาให้ความหมายของการ์ตูนไว้ดังนี้ เกษมาจวงสูงเนิน ให้ความหมายไว้ว่าการ์ตูนคือภาพวาดแทนสัญลักษณ์ที่แสดงออกมาซึ่งความตลกขบขัน หรือล้อเลียนสังคม ทั้งนี้อาจเกินเลยไปจากความเป็นจริงเพื่อการถ่ายทอดอารมณ์หรือแสดงแนวคิดต่างๆ ชินเดอร์ได้กล่าวไว้ว่าการ์ตูนคือภาพที่ผู้ดูสามารถตีความหมายได้จากสัญลักษณ์ที่มีอยู่ และส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่เกินจริง เพื่อสื่อความหมายหรือเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทันสมัยในสังคมหรือสถานการณ์ต่างๆ ไพเราะเรืองศิริ กล่าวไว้ว่าการ์ตูนคือภาพวาดง่ายๆที่มีแบบเฉพาะตัวไม่เหมือนภาพธรรมดาทั่ ไป ภาพการ์ตูนอาจมีรูปร่างเกินความเป็นจริง หรือลดรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออก เพื่อจุดมุ่งหมายในการบรรยายแสดงออกให้เห็นความตลกขบขัน ล้อเลียน เสียดสี ตลอดจนใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้น่าสนใจยิ่งขึ้น นอกจากนั้นอาจจะใช้ประกอบการเล่าเรื่องบันเทิงคดี สารคดีได้อีกด้วย และที่สำคัญคือใช้ประกอบการเรียนการสอน ภาพวาดนี้อาจเป็นตอนเดียวจบ หรือเป็นเรื่องสั้นๆ สองสาม ตอนจบนะคะ วิชิต ศรีทอง ให้ความหมายของการอ่านการ์ตูนไว้ว่า การ์ตูนคือภาพวาดที่เป็นสัญลักษณ์จำลองมาจากความคิด อาจเป็นภาพที่เกินความเป็นจริง ภาพล้อเลียน หรือภาพที่ทำให้เกิดอารมณ์ขัน สำหรับใช้ในการสื่อความหมายหรือเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราว เหตุการณ์ ตัวบุคคล หรือสถานที่ ดังนั้นจึงอาจสรุปความหมายของการอ่านการ์ตูนได้ว่าการ์ตูนคือ รูปภาพหรือสัญลักษณ์ที่เกิดจากการวาด เพื่อสร้างความตลกขบขัน สื่อความหมายหรือล้อเลียนสังคม ซึ่งอาจมีลักษณะเกินความเป็นจริง เพื่อถ่ายทอดอารมณ์หรือแสดงแนวคิดต่างๆ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ การ์ตูนนอกจากเป็นเรื่องราวหรือกรอบสั้นๆในหนังสือแล้ว ปัจจุบันการ์ตูนนิยมสร้างขึ้นเป็นภาพเคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้น แต่สำหรับการ์ตูนที่นำเสนอเรื่องราวในหนังสือ นิยมสร้างสำหรับการเรียนรู้เพิ่มทักษะในการอ่านไปในตัวด้วย ประเภทของการ์ตูนในประเทศไทยแบ่งได้ห้าประเภท ประเภทที่หนึ่งคือการ์ตูนการเมือง เป็นการ์ตูนที่มุ่งเน้นการล้อเลียนเสียดสี ประชดประชันบุคคลหรือเหตุการณ์ที่สำคัญในไทย ที่นิยมล้อเลียนเหตุการณ์การเมือง เพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านเกิดความสนใจมีความเห็นใหม่ๆ ลักษณะการ์ตูนชนิดนี้อาจมีบรรยายหรือไม่มีก็ได้ ประเภทที่สองคือการ์ตูนขำขัน ที่มุ่งเน้นความขบขันเป็นหลัก การ์ตูนชนิดนี้จะนิยมนำเหตุการณ์ใกล้ตัวมาเขียน เป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมมากในสังคมไทย ประเภทที่สามคือการ์ตูนเรื่องยาว เป็นการนำเสนอการ์ตูนที่เป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันจนจบ การ์ตูนชนิดนี้ปรากฏอยู่ในนิตยสารและหนังสือพิมพ์เรียกว่า comic strip แต่ถ้านำมาพิมพ์รวมกันเป็นเล่มเรียกว่า comic book เช่น การ์ตูนเล่มของญี่ปุ่นและฝรั่ง ส่วนการ์ตูนของไทยนั้นนิยมนำมาจากวรรณคดี นิทานพื้นบ้านจักรๆวงศ์ๆ เป็นต้น ประเภทที่สี่คือการ์ตูนประกอบเรื่อง เป็นการ์ตูนที่ใช้ประกอบกับข้อเขียนอื่นๆ ประกอบโฆษณาเพื่อขยายความหรือการ์ตูนประกอบการศึกษา ประเภทที่ห้า คือการ์ตูนมีชีวิต หรือการ์ตูนภาพยนตร์ที่เป็นการ์ตูนที่มีการเคลื่อนไหว มีการเรียงลำดับภาพและเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันคล้ายภาพยนตร์ ตอนนี้เป็นยุคที่คนถือสมาร์ทโฟนติดมือเหมือนเป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม เลยก็ว่าได้ วงการอ่านหนังสือการ์ตูนที่เป็นเล่ม ในขณะเดียวกันรายได้และกำไรของเจ้าของร้านหนังสือเจ้าใหญ่ๆหลายเจ้าก็ลดลงอย่างน่าสังเกต เป็นเพราะคนอ่านหนังสือน้อยลงหรอ แต่เปล่าเลยด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ซึ่งมี Appilcation อ่านการ์ตูนฟรีและเสียเงิน ผู้คนที่ชอบอ่านการ์ตูนอาจจะเปลี่ยนมาโหลด Appilcation แทนการซื้อหนังสือในร้าน เพราะว่าทั้งสะดวกกว่าและยังประหยัดกว่าอีกด้วย แอปอ่านการ์ตูนดีกว่าหนังสือการ์ตูนที่เป็นเล่มๆยังไงมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ถ้าพูดถึงหนังสือการ์ตูนเราก็ต้องไปร้านขายหนังสือการ์ตูนเพื่อที่จะเอามาอ่านในแต่ละเล่ม แต่เมื่อเรามี Appilcation อ่านการ์ตูนอยู่ในมือถือ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาออกไปข้างนอกเพื่อซื้อหนังสือการ์ตูน แถมยังประหยัดเวลาอีกด้วย สอง เมื่อเราซื้อหนังสือการ์ตูนมาเยอะๆ ก็ทำให้เราไม่มีที่เก็บ ทำให้บ้านรก แต่ถ้าเรามีแอปอ่านการ์ตูนในมือถือ เราก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้อย่างแน่นอน สาม หนังสือการ์ตูนถ้าเราซื้อมานานๆแล้วอยากจะออกมาอ่าน จะเห็นได้ว่าสีของภาพนั้นซีดลงและเก่าลงตามกาลเวลา แต่ในแอปอ่านการ์ตูนก็ไม่มีปัญหานี้เหมือนกัน เพราะภาพสวยและคมชัดตลอดเวลา สี่ ในยุคนี้ถ้าไปสถานที่ต่างๆแล้วพกหนังสือการ์ตูนออกมาอ่าน ก็ถือว่ายุ่งยากลำบากมาก แต่ถ้าเป็นแอปอ่านการ์ตูนแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านก็ไม่ต้องพกหนังสือเป็นเล่มหนาๆอีกด้วย ห้า ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็สามารถอ่านการ์ตูนในแอปได้อย่างสะดวก ถ้าเราอ่านถึงตอนไหนโปรแกรมก็จะมีบอกเราว่าเราอ่านถึงตอนนี้แล้ว ต่างจากหนังสือที่เป็นเล่มๆ ถ้าเราอ่านถึงตอนไหนเราก็ต้องพับหรือหาที่คั่นมาคั่นไว้ ซึ่งยุ่งยากกว่าแอปมาก หก แอปอ่านการ์ตูนพอมีวันพิเศษหรือเทศกาลต่างๆ เขาก็จะมีส่วนลดในการซื้อหนังสือการ์ตูน Online อีกด้วย เจ็ด ถ้าเราไม่อยากซื้อการ์ตูนในแอป เขายังมีกิจกรรมให้เราทำมากมาย เช่นดูโฆษณาเพื่อแลกดาวและเหรียญมาแลกการ์ตูนอ่านฟรี และยังมีหมุนวงล้อเพื่อลุ้นเหรียญอีกด้วย แปด แอปอ่านการ์ตูนเขามีชั้นหนังสือให้เรา ถ้าเราสนใจการ์ตูนเรื่องไหน ก็สามารถจิ้มไปไว้ในชั้นหนังสือได้ เพื่อที่เวลาเราจะอ่านเรื่องนี้ต่อ เราก็ไม่ต้องไปกดค้นหา แค่เข้าไปในชั้นหนังสือก็จะเจอหนังสือที่เราเก็บไว้ ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับการพูดถึงการอ่านการ์ตูน และการเปรียบเทียบการอ่านการ์ตูนแบบหนังสือเป็นเล่มๆ และการอ่านการ์ตูนใน Appilcation สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ